สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับวันนี้ผมมีตัวเด็ดตัวตึงจากแพ็คยูโรนะผมก็คือฮูเลียนอัลวาเรสนะครับ ร่างนี้ครับผมมันที่แรกมันเก้าอะไรเก้าสี่นะครับแม่ง boost เก้าเก้าเลยครับผม boost ห้าเลยนะไม่ธรรมดาครับ เกือบร้อยแล้ว อันนี้ร่างอาร์เจนตินานะครับผม กลายเป็น goal poacher นะครับ โอเรตติ้งของทีม เก้าสิบสี่ ลงทีมแล้ว เก้าสิบห้า ครับ เกมรุก เก้าสิบ เอาเฮ้ยปัดทำไมวะ ball control แปดสิบห้า dribbling แปดสิบสาม tight possession เฮ้ยทำไมผมชอบปัดจังวะ แปดสิบสี่ ครับผม แล้วก็จบสกอร์ เก้าสิบ เลยนะ อะไรเนี่ย speed แปดสิบสาม speed ต้น เก้าสิบสี่ ยิงแรง เก้าสิบ balance แปดสิบเก้า แล้วก็ stamina แปดสิบสอง ครับ อันนี้เป็น skill ของอัลวาเรสนะผมไปอ่านกันเอาเอง ผมไม่อ่านละโอเคครับวันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูนะว่าอัลวาเรสของผมมันคมสักขนาดไหนนะโอเคครับไปดูกันครับนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกมแล้วนะเกมทีมอะไรวะโอเคไม่เป็นไรครับผมแต่ว่าผมจะมาชี้แจงเรื่องแจกไอดีนะแม่งไม่มีคนทักมาเลยนะแล้วมึงจะ stop ทำไมล่ะพี่โอ้โหมึงถ่วงปะเนี่ยแฉแม่งเลยสัตว์ใครวะมึงใครเนี่ยโอ้โหแล้วแม่งตึงแล้วไงเคลูมินิเก้วะเมสซี่กุลิตเฮ้ยเข้าหลังหลังสองคนยืนผมเลยนะไอ้ซาลิบากับฟันไดเขา stop ทำไมวะ stop ให้ผมดูเกมอ่ะเอ้ยก็ผมจะพูดเรื่องอันนี้นะผมเรื่องแจกไอดีนะแม่งไม่มีคนทักมาเลยนะผมออกไปมาสิว่าแจกแล้วอ๋อผมมันผมสั่งแล้วไม่มีคนทักมาเลยมีแม่งคอมเมนต์กันเยอะจังบอกให้ทักมาไม่ทักครับผมโอ้โหเอ๊ะหรือว่าทักมาแล้ววะผมไปเปิดดูเมื่อวานยังไม่ทักมานะเดี๋ยววันนี้น่าอาจจะทักมาแล้วก็ได้ใครไปรู้ครับเดี๋ยวผมไปเปิดดูใหม่นะแล้วฟานไนท์ผิดมามูเซล่าฟานไนท์ตัดออกไปก่อนครับเกมค่อยๆดำเนินไปครับเราไม่รีบไม่ร้อนนะผมแล้วมึงจะ stop ทำเหี้ยอะไรบ่อยอย่างวะพี่เฮ้ยเอ้ยศูนย์วะมึงจะ stop หาพ่อมึงเหรอพี่โอ้โห stop อย่างบ่อยที่มีปัญหาอะไรครับพี่ไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นก็ได้โอ้หรือพี่กลัวแรงรถพี่กระจอกว่างั้น เอ้ยกว่าจะมาแล้วแม่งมัน stop มันไม่มันไม่เปลี่ยนเหี้ยอะไรด้วยนะครับมัน stop กวนตีนเฉยๆเนี่ย ไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นกันไอ้พี่โอ้ ส่วนเรายิงแม่งเลย เคียซ่าก็ตกรอบไปแล้วผมอิตาลีกลับบ้านไปแล้ว แม่งศูนย์บักนี้วะมงไปครับโอ้โห ดี เค อาร์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสครับ ผมจะเสียบไอ้ ดี เค อาร์ นี่แหละ มัน stop ไปเกิน มาครับคิมิดวัดกับลุมลุมมินิเก้โอ้โหลุมมินิเก้แข็งกว่า แล้วเมสซี่เมสซี่ร่างไหนเนาะ เมสซี่ร่างแพ็คดีเนาะ ทำไมเมสซี่เกมนี้มันเยอะจังวะ ผมมันมียี่สิบกว่าร่างแล้วมั้งเมสซี่อ่ะ มีทั้งร่างแจกทั้งร่างเติมร่างโหดร่างบั๊กอะไรต่างๆนานาครับผม โคตรเยอะเลยครับเมสซี่ ฝันได้ จะมาที่ซาลิบากุลิต ดิกินไลท์วอลเกอร์ตัดไปได้ครับ โอ้เกมนี้ดูทรงกับเราเล่นไม่ค่อยออกนะผมขี้เกียจเล่นละ ผมสั่งแม่งว่ะ มันถ่วงเวลาผมเกินไปนะผมสั่งละ มาครับแล้ว เมสซี่ เมสซี่เปิดมาโอ้โหซาลิบาเก็บหมดแล้วครับ เดวี่ เดวี่ยิงเองครับหลุดกรอบไปครับเดวี่ กูตัวบอกมาดีจัดมาอีกลูกครับผม ใครจะวัดก็วัดได้หมดแหละกูตัวผมอะ ไปโม้ไปงั้นแหละแม่งสุดท้ายก็โดนยิงมาเลยครับ อันวาเลสโมงมา ไม่ได้ครับมัตเทอุสโมงไป แล้วอันวาเลสอันวาเลสอันวาเลสสู้ฟันได้แล้วยิงเองเลยครับอันวาเลสโอ้โหชนเสาเฮ้ย มันชนเสาได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นมันยิงไปแล้วแต่ชนเสาเฮ้ย อะไรครับนั่น เดมเบเล่ โอ้โหแล้วโดนสวนทีเดียวกูหลุดเลย โอ้โหโดนจังหวะอันวาเลสยิงชนเสา โดนสวนทีเดียวหลุดหมดเลยครับผมแผงหลัง แม่อันวาเลสเอ็งทำให้แผงหลังเรารั่วนะเอ็งรู้ตัวเปล่า นี่ไงอันวาเลส แก้ตัวไปเขาให้โอกาสแล้วอะเอ็มบัปเป้มาซ้ำให้น้องสิสวย ตีเสมอได้ครับเอ็มบัปเป้จากจังหวะยิงลูกแรกของอันวาเลสแล้วเดคยาปัดได้นะผม เขาให้โอกาสแล้วนะเราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วทีม <laughs> มาที่กุลิตแล้ว โอ้ย ลุ่มมินิเก้ไปไหนก่อน เคลียร์ไปก่อนครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะ อาจจะดูแบบไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะผม ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย เล่นเกมเดียวก็คือตอนถ่ายนี่แหละ ขาลอดเคลียร์ไปก่อนครับ อัลวาเรสตัดได้สวย เบอร์เลล่าจ่ายมาแล้วครับ เอ็มบัปเป้ speed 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 go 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 โอ้ย เอ้ย บล็อกเกอร์มันวิ่งทันเหรอวะ เอาผมนึกว่ามันมันวิ่งไม่ทัน โอ้ ผมคิดว่าเอ็มบัปเป้มัน speed เร็วสุดในเกมแล้วนะ ไม่ใช่นี่หว่า โอ้โห ไม่ได้ครับ มูเซล่า มูเซล่าเนี่ยก็เมื่อวาน ยิงใส่ชไมเคิลอย่างคมครับ ผมชอบมากเลย มูเซล่า เชฟ ครึ่งแรกก็ หนึ่งศูนย์นะผมไปดูข้างหลังต่อดีกว่านะว่าเราจะตึงสักขนาดไหนนะครับ มาต่อที่ครึ่งหลังกันต่อครับ อันวาเลสให้มา ไล่ทะลุช่องมาคาร์ลอส อุ้ยเอ้ยเอ้ย แทงในไปเลย ไปไหน ไปให้ฟานได ฟานไดอยู่นี่ นี่ไง จะหลุด จะหลุด จะรั่วก็ตัวผมแล้ว แทงมาอย่างงี้เคียซ่า โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้ย จาน โอ้โห มันกระชากอย่างนี้ วอลเกอร์ไม่ฟาวได้ไง ผมจะซ้ำแล้ว วอลเกอร์มันกระชากผมเมื่อกี้อะ มาแล้วครับ แล้วลูกใหม่มาเลย คาร์ลอส มาดิ วอลเกอร์ เอ้ย อย่าว่า วอลเกอร์มัน speed ไวยังวะ เฮ้ย คาร์ลอสผมนี่มัน มันเร็ว มันเร็วสุดแล้วมั้งที่ผมเอาลงตอนนี้เนี่ย มัน speed เก้าแปดเลยนะ โอ้โห วอลเกอร์เองก็ทำกับคาร์ลอสเกิน มาแล้วไง เดมเบเล่ เอาแล้วไง มันสวนกันแล้ว มากันลืมเลยอ่ะ เอามาแล้วไง มากันลืม มาให้ว่องล่องให้ไวเลยเพื่อน ไปเราสวนบ้าง วอลเกอร์ไปขวาแน่นอน นั่นไง เดมเบเล่ แล้วคิมมิดไปอยู่อะไรตรงนั้นครับพี่ พี่ต้องอยู่ทางขวาครับ ไม่ใช่ทางซ้าย แทงกลางมาแล้วสวนเลยครับ ดีคินไลท์บุกขึ้นมาทำไม บุกมาทำไม ดีคินไลท์ โอ้ speed สู้เขาไม่ได้แล้ว หลังกูรั่วเลย ดีคินไลท์ ขึ้นไปทำไมน้อง ลงมากลับลงมา เอาเฮ้ย เดี๋ยวจานเมื่อกี้ ผมผมเฮ้ยจาน จานมึงเช็ค วี อาร์ ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวมัน มันไม่ใช่ มัน เอ้ยมัน acting มัน acting คิมมิดไอ้สัสโอ้โห แล้วจุดโทษแล้ว จังหวะนี่ ว่ากลางแน่นอน นี่ไง อย่างนี้ต้องเล่นกลางๆน้อย มองไปครับ แล้วมันเทอุส จ่ายไปครับเชียซ่าขวาไปที่คิมมิดต้องตั้งใจละ ตั้งใจต้องตั้งใจคืนมาเคียซ่าก่อนโอ้คิมมิด เล่นเอาสุดไม่เอาทรงเลย มาหน่อยมาสองคนเลยมา เคียซ่าเปิดขึ้นไปเลยครับเดมเบเล่มาแล้วมาเทอุสจะจักรยานลงไปไหนครับมาเทอุส หลุดกรอบไปแล้ว อาจจะได้ยินเสียงซื้อขี้มูกครับปกติครับผมเป็นหวัด หวัดดีครับแล้ว แล้วปอเป้วิ่งมายิงลูกนี้หู เดเคอาร์ยังเซฟครับผม ทำไมกูกากจังวะรับตัวเองไม่ได้ครับ กากเกิน อ่าครับคิมิดผมจะเปิดโมงเลยแล้วกัน จะเปิดมาตรงกลางๆเนี่ยแหละ คิมมิดซ้ายมาโหไม่ได้ครับ มาเทอุส ขึ้นคาร์ลอสด้วยกันแล้วผมจะเอาคาร์ลอสยิงแม่งตรงนี้แหละ โอ้โหนี่อาเข้า อยู่มือครับผม อันวาเลสเนี่ยแล้วเหรอ ถ้าอันวาเลสมันไม่ยิงชนเสานะมันสองศูนย์แล้วเนี่ย ไอ้สองหนึ่งนี่หว่า โอ้โหเวเรล่า พี่จ่ายไปไหนครับ โอ้แล้วทำไมมันกระตุกวะเมื่อกี้ อะไรอะวอลเกอร์ล้ำหน้าแล้ว เหลือ สี่นาทีครับสี่นาทีไม่รวมทดเวลา ให้กูตัวเนี่ยแหละใกล้ดิ ให้กูตัวสาดขึ้นไปเลยครับ อ้าวสวยดีครับอย่างนี้ โอ้วอลเกอร์มึงดักทางถูกอ่ะ ผมเห็นผมเห็นเขาบังคับอนาล็อกอยู่นะแต่ผมแบบ
Added minutes has been indicated.
ผมดื้อไงผมอยากไปผมว่าวอลเกอร์มันได้แล้วคิมมิดไม่เอาไม่ได้ เคลียร์ไปเลยครับแล้วเอ็มบัปเป้มาจังหวะนี้ มันต้องได้มันต้องโดนตัดตัดเข้ามาอันวาเลสมึงไปนะ ทำไมผมกากกันวะเกมนี้ โอ้รับตัวเองไม่ได้วะกากเกินไป โอเคครับผมคลิปนี้ อัลวาเรซก็ ผมว่าก็มันมันมันไม่ดีเท่าหน้าเป้าที่ผมใช้ประจำนะ หรือว่าใครมีข้อติชมยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมา ทักมาหาผมบ้างนะ มันไม่มีคนมารหัสเลยครับผม ผมว่าเก็บไว้เล่นเองนี่แหละ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะเป็นคลิปอะไร เชียร์เทนกันเหมือนเดิมนะครับ